มาดูหินเต่า
ตรงกระดองมันก็เป็นเหมือนกระดองเต่าจริงๆอะนะ เออแปลกแปลก
เม็ดฝนเม็ดฝนเม็ดฝนตกทราย
อืมก็มันก็ตั้งมาไม่รู้กี่
ถ้าคือคิดเป็น แบบวิทยาศาสตร์ใช่
พันกี่ล้านปีอะเนาะ
ตอนนี้มาถึงหินเต่าแล้ว เดี๋ยวพัก ขากันสักแป๊บหนึ่ง รถสมามาดูหินมาหินเต่านี่เร็ว มาดูหินเต่า
เดี๋ยวจะมีคนมาตั้ง อ้าง คือเมื่อก่อนกูไม่เคยรู้จักนะไม่เคยเห็นนี่แต่ว่าพอเห็นเป็นข่าวไปเดี๋ยว มาแบบอ้างเจ้ามีนู่นมีนี่ ส่งกัน
รอเช่าอยู่ ไอ้ยไม่ใช่พี่หนูนักร้องเนี่ย
อืม
เป็นพี่เช่านี่แหละเดี๋ยว
แล้วเนี่ยมันดูมุมนี้ดูมุมนี้มันเลยเนี่ย คอยืดออกไปเนี่ย
ใช่แล้วก็ไม่ได้ว่าให้งมงายแต่ก็แล้วแต่ความเชื่อ ผมไม่ได้เอามา
เดี๋ยวจะมาล้างขึ้นมาก็ได้ที่เขาจะรู้แล้ว มันใหญ่มากไม่ขยับได้เลยแหละ เอาแดดอะไรไปละ กินที่จะ
เออ อันนี้คือเกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่รอยร่องเลยเนาะ เนี่ย คือมันจะไม่เห็นเลยนะ อันนี้คือแตกจากธรรมชาติไม่ได้มีใครมาสกัดนั่นเอง เออ แปลกแปลกแปลก ที่เลย เหมือนกันนะครับ คือ ไอ้รูปร่างอ่ะเราโอเคไม่ติดใจเนาะรูปร่างมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วละ แต่ข้างบนมันเป็น ตรงกระดองมันก็เป็นเหมือนกระดองเต่าจริงๆอะนะ เออแปลกแปลก
เม็ดฝนเม็ดฝนเม็ดฝนตกทราย
อืมก็มันก็ตั้งมาไม่รู้กี่
ถ้าคือคิดเป็น แบบวิทยาศาสตร์ใช่
พันกี่ล้านปีอะเนาะอืม เออแต่ก็แปลกดีเนาะ ก้อนอื่นๆเขาก็มีเหมือนกันนะครับ เยอะเยอะเหมือนกันก้อนเนี่ยเขาอยู่มานานอะไรยังไงไหมครับ
อยู่มาตั้งนานแล้วแหละมัน เหมือนกับมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเนาะต้องเจอเขาเรียกอะไรธรรมชาติน้ำเซาะอะไรต่างๆแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นานแล้วแหละมันอยู่นานจน
ครับ
น่าจะ ตั้งแต่ มีโลกแล้วมั้งดูท่าแล้ว
เนาะเพราะหินก้อนใหญ่มาก
ก็มาใครเข้ามาทำไร่ทำนากันบุกเบิกตั้งแต่แรกๆก็เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
คือก้อนมันใหญ่มากมันไม่สามารถขยับไปไหนได้อะ
ถูกต้องครับอย่างน้อยก็มีตั้ง40-50 ตันเลยตอนนี้
อืมนอกจากที่เราเห็นโผล่ขึ้นมาข้างล่างมันน่าจะมีอีกใช่ไหม มี
ใช่ครับ
อืม
เพราะมันไม่ขยับเลย
อืม
ใหญ่มาก
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็ไม่ได้สงสัยไม่ได้อะไรนี่
ไม่ได้สงสัย
ไม่มีความเชื่ออะไรเนาะ
ใช่ไม่มีครับ
อืมแต่ก็ดูอาจจะแปลกๆนิดนึง
ใช่ก็ไม่ค่อยได้จินตนาการ
มันอยู่ลึกลึกไหมครับตรงเนี้ยลึกมากไหม
จากถนนประแดงมูลมาประมาณ2 กิโล
อืม
ประมาณ2 กิโล
ก็เลยไม่มีใครพบเห็นง่าย
ใช่ ทางค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะเป็นทาง เข้ามา
ๆไล่นะ
พื้น พืชผลเกษตรมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครเข้ามานอกจากคนพื้นที่
อืม อืม ก็เลยไม่มี
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ